สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ลองขับเจ้า CBR 650 นะครับ วันนี้เป็นของลูกน้อง มันจะมืดๆหน่อยนะครับผม วันนี้ก็มาสลับกันลองขับดูว่า feel การใช้งานจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาฮะ ลองใช้ดูกัน อันนี้ต้องบอกยังไงวะเนี่ย
ก็ปกติเลย ถ้าอันนั้นก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองก็เตะขึ้นเตะขึ้นเรื่อยๆครับเพราะมันเป็นที่
อ๋อ โอเค ลองขี่ดูฮะ โอ้โห ไม่ค่อยชิน เดี๋ยวมาเลย โอ้นิ่มมาก โอ้ย โอ้โห ขี่ง่ายคนละเรื่องเลย โอ้ย โอ้อาวันผมไม่ขี่ยากเลย โอ้โห ดูฮะ ดู คนละ feel กันเลยฮะทุกคน ขับง่ายมาก มาลองขับ เกียร์ที่มา ก็ไปไฟเลี้ยวหายากหน่อย เกียร์3อยู่นะ โอเคเกียร์ว่างแล้วฮะทุกคน อุ้ย ของ Honda ขับง่ายมากฮะทุกคน ไม่คิดว่าจะขับง่ายขนาดนี้ อุ้ยเบาด้วยดิ ขับแล้ว feel แบบเบาเลยอ่ะ คนละเรื่องกันเลยอ่ะ โอ้ย ว่าแรง torque แรงอะไรก็นุ่มๆนะ ไม่มี traction อะไรทั้งสิ้นเลย โอ้ยเดี๋ยว เข้าเหลี่ยมอยู่เข้าเหลี่ยมอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไม่ยอมตดเลยว่ะ โอ้แต่ว่าเสียงหวานนี่นะ ชอบเสียงหวานดี โอ้ยโอ้ย ได้ปะ เดี๋ยวรอนะ ลองระยะสั้นนะแต่ว่า ง่ายจริง ถือว่าดีนะฮะทุกคน โอ้โห คนละ feel กันเลย โอ้โห โอ้โห เบรกเริบ
เบาใช่ปะ
แม่นปะ
ก็
ขี่โคตรง่ายเลยอ่ะ ขี่ง่ายมากโอเคอันนี้เป็นลองระยะสั้นนะฮะทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าเป็นรถที่เบาแล้วก็ขี่ง่ายมาก ขี่ง่ายกว่า R1 ผมอีก
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
โอเคฮะขอจบคลิปเป็นรีวิวสั้นๆนะฮะเพียงเท่านี้นะฮะทุกคนขี่ครับ